กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้แล้วก็อยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ครับทุกคน เกมที่มีชื่อว่า Crystal of Atlan ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเปิดทดสอบรอบที่ 2 นะทุกคน วันที่ 10 เมษายนถึง 20 เมษายนนะ เกมนี้นะครับผมมีภาษาไทยด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดให้ทดสอบในระบบ Android และ PC นะณปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 คลาสนะทุกคนมีนักดาบ นี่เลยโคตรเท่ทุกคน นะครับ ก็จะมีให้เรานะผมเปลี่ยนคลาสตอนเลเวล15 เนาะ จะมีให้เลือกเปลี่ยนนะครับผม 2 คลาสนะครับผมมี นักดาบเวทนะแล้วก็ Berserker นะครับทุกคนเห็นไหม อย่างเท่ครับผมต่อมาครับผม มือปืนครับ นี่เลยมือปืนนะครับ เปลี่ยน 2 คลาสเหมือนกันนะทุกคน
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
จะมีปืนคู่แล้วก็ gunner ปืนใหญ่นะทุกคนเห็นไหม อย่างเท่เอาเรื่องครับทุกคนปืนคู่นะครับผมน่าสนใจนะ คอมโบรัวๆครับทุกคนแล้วก็ปืนใหญ่ครับผมจะยิงพวกปืนเลเซอร์ปืนไฟอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับผมอาชีพที่ 3 ครับนักเวทครับทุกคน นี่เลย นะครับ มี2คลาสเหมือนกันนะทุกคน คลาสแรกก็จะเป็นพวกนักเวทธาตุเนาะพวกธาตุไฟธาตุน้ำสายฟ้าอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ Warlock ครับนี่อย่างเท่นะทุกคนเห็นไหม คอมโบรัวๆนะทุกคนตอนใช้ถ้าไม่ตายจะเปลี่ยนหน้าจอเราเป็นสีดำด้วยนะอาจจะมองยากนิดนึงนะทุกคน น่าสนใจนะครับ อาชีพต่อมาครับทุกคนนี่อาชีพนี้จะเป็นอาชีพเคียวนะทุกคนนะจะควบคุม หุ่นยนต์เนาะ แล้วก็ตุ๊กตานะทุกคนเห็นไหม มี2คลาสนะทุกคนนะ อันแรกนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นคล้ายๆธาตุแสงเนาะโจมตีออกเป็นแสงนะทุกคนเห็นไหม นะครับควบคุมตุ๊กตาเนาะใช้เคียวต่อสู้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ดาบเนาะ อันนี้จะใช้เป็นเคียวคู่นะทุกคนเห็นไหม น่าสนใจนะครับทุกคน ผมขออนุญาต เล่นเป็นมือปืนแล้วกันนะ โอเค มือปืนเริ่มเกมได้ครับผม ขออนุญาตกดข้ามแอนิเมชันเลยละกันนะครับ ตั้งค่าข้ามอัตโนมัติเนาะกดเปิดเลยละกันนะขออนุญาตทำตามระบบมันสอนก่อนเนาะ โอเค นี่ครับผมมาแล้วครับผม มาแล้วมา เดิน quest ก่อนเลยกดข้ามไป เกมนี้มันจะเล่นผ่าน chapter หรือว่าผ่านบทต่างๆนะครับผมผ่านบทเนื้อเรื่องเนาะ กด shift จะ dash นะทุกคน spacebar จะกระโดดนะ ให้เรามาทำ quest เลยเห็นไหม กด V ก็ได้เนาะมันจะพาเรามาทำ quest นะกดตัว V นะ กดข้ามไปเลยครับผม ตั้งชื่อครับ โอเค อ้าวถูกใช้แล้ว โอเคมา กดข้ามไปเลยครับผม up level ครับผมเลเวล2แล้วนะ
The guild should have given you some gear for the mission.
ใส่ อุปกรณ์ด้วย
Remember to equip it before battle.
กดใส่ไปครับผม แรกๆตัวเกมมันก็จะสอนแบบนี้นะเกือบทุกเกมนะครับทุกคน
If you're ready,
นะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้ดูนะครับไม่ต้องกดข้ามเนาะตอนที่ระบบเกมเขาสอนนะครับผม โอเค ไปไหน มาตรงนี้ กดข้ามไปครับผม แล้วก็มาที่เนื้อเรื่องหลักแล้วเนาะกดเข้าไปครับ ท้าทาย น่าสนใจครับผมเกมนี้ภาพโคตรสวยเลยนะ ครับผม ก็จะมี skill ให้เรากดนะครับผมตอนแรกก็จะมีทั้งหมด3 skill เนาะ skill ที่1 2 3ครับผม มาครับ ยิงไปครับผมปัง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 โอ้โหอย่างเฟี้ยวครับทุกคนเนี่ยกระโดดหลบไป dash ไปครับผม dash skill นี่ โอ้อย่างเท่นะทุกคน มือปืนครับ นี่ยิงไปครับทุกคน combo รัวๆนะ นี่ เคลียร์มอนสบายๆนะผมว่าอาชีพนี้นะทุกคน ยิงไปครับผม มันจะล็อกเป้าให้เราอัตโนมัตินะทุกคนเห็นไหม skill อย่างเท่ เรียบร้อย เคลียร์ด่านโคตรไวนะแล้วก็ไปตามที่มันบอกเนาะจะมีลูกศรนำทางเราอยู่นะครับทุกคน กดไปแล้วก็มาที่ ไอ้ตรงนี้เนาะกดท้าทายต่อครับมา มี cutscene ให้เราดูตลอดนะเกมนี้ ข้ามไปเลยครับทุกคน เจอกับบอสนะทุกคนมา เฮ้ยแดดหลบนี่ เป็นเกมที่น่าสนใจนะทุกคน แดดหลบครับ กด Q
Adventure, try entering the resonance state.
อ๋อนี้มี combo นะกด Q นะทุกคนเห็นไหม แล้วก็จะยิงไวขึ้นเนาะเห็นไหมแล้วก็ยิงเจาะเกราะด้วยนะ กดใช้ skill รัวๆไปครับทุกคนนี้ เราเล่นไปสักพักมันจะปลดล็อก skill ให้เราอยู่นะเห็นไหมครับผมปลดล็อก skill ulti แล้วเนาะ ตัว E นะ นี่ ulti โอ้โหอย่างเท่ครับทุกคน เรียบร้อยนะ ปล่อย ulti ทีเดียวตายเลยนะทุกคน
Completing battles and missions gets you
เคลียร์ด่านสบายครับผมสำหรับมือปืนนะ ท้าทายต่อครับ ไป เอฟเฟกอะไรเนี่ยอย่างเท่นะครับผมโคตรสวยเลยนะ มา เจอหน่อยเอา ulti ไปครับ นี่ โอ้โห โคตรเฟี้ยว ยิงไปครับผม นี่มาครับ combo damage มา เลเวล4แล้วทุกคนแป๊บเดียวนะ ได้ไม่ถึง10 นาทีนะทุกคน dash หลบครับ ไม่มี auto นะเกมนี้ ใช้ฝีมือล้วนๆนะทุกคน ยิงไปครับ เรียบร้อยครับผม3ด่านแล้วนะเคลียร์มาเนี่ยนะครับ ข้ามไปเลย โอเคสิ้นสุดผจญภัย เราเลเวล15มันจะให้เราเปลี่ยนคลาสนะทุกคน ตอนนี้ก็มาที่ แม่มดเสริมสภาพเนาะอัพเลเวล5แล้วทุกคน ก็จะปลดล็อกพวก skill เนาะ เห็นไหมครับ ปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนะ มาดูครับผม skill เห็นไหมครับผม skill เนาะเขาก็จะสอนเราอัพ skill การ จัด skill ใส่ช่องของ skill เนาะเห็นไหมครับปลดล็อก4 skill เรียบร้อยนะครับ เราสามารถอัพ skill ได้ด้วยเนาะเห็นไหม skill ติดตัว skill กดใช้ เห็นไหม ขึ้น preview skill ให้เราดูด้วยนะเห็นไหม พวก skill ติดตัวก็มันจะ บวก effect skill เนาะเห็นไหมตรงนี้นะครับแต่ skill มันจะบวกไม่เหมือนกันนะทุกคน กด up skill กด up ไปเห็นไหมครับ up skill จะใช้แต้มในการอัพอยู่นะลองอัพดูดีนะทุกคนเห็นไหม จะมีให้เราเปลี่ยนคลาสเนาะปืนคู่กับ gunner เดิน quest ครับทุกคน ไปต่อครับผม ไปต่อครับไปต่อ
It's important to choose your own path on your adventure. Think carefully about which path suits you best.
น่าเล่นเหมือน กันครับทุกคนรอมันเปิดจริง เล่นแน่นอนครับผมสำหรับเกมนี้ พอเราเลเวล15มันจะให้เราเปลี่ยนคลาสเนาะ นี่เห็นไหมครับ น่าสนใจนะครับทุกคน น่าเล่นมากนะ ใครที่ลองมาเล่นก็ลองมาเล่นดูนะทุกคนตอนนี้ก็เปิดในการทดลองเล่นอยู่เนาะ วันที่ 10 ถึง 20 เมษายนนะทุกคน ของระบบ Android และ PC นะ iOS ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปิด ตอนที่ตัวเกมมันเปิดจริงเลยหรือเปล่านะครับผม ในช่วงทดสอบได้แค่ Android แล้วก็ PC นะทุกคน สำหรับเกม Crystal of Atlan ครับผมเกมมือถือใหม่นะครับผมมีภาษาไทยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองมาเล่นดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ